สวัสดีครับ Mai Package นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องรัดสายแบตเตอรี่นะครับ รุ่น v2 นะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ อุปกรณ์ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนะครับ มีแค่สายนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องอย่างเดียวก็พอนะฮะนี่เป็นสายของเรานะครับ แล้วนี่เป็นสินค้าของเรานะอ่าจะดูนี่ฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ปลายสายสั้นอยู่ด้านล่างเสมอนะครับอ่าเพราะว่าตัวยาวอยู่ด้านบนนะครับเพราะมันต้องดึงนะครับ ขั้นตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรครับ เปิดรางสายด้วยวิธีการกำนะครับ พอรางสายเปิดแล้วนะครับ แหย่สายเข้าไปในรางได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยได้ที่นะครับ กดดึง อ่าดึงครับดึงดึงดึง แน่นหรือยังครับ แน่นดีหรือยังครับ อ่าได้อีกนิดนึงโอเค พอแน่นได้ที่แล้วนะครับ อ่าดูตรงนี้นะครับ กดตัดสายนะครับ เครื่องหยุดทำงานนะครับ เปิดรางสายจบ แค่นี้นะครับ มาดูมาดูครับ รอยเชื่อมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ รอยเชื่อมตัวนี้นะครับ แน่นนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ที่ Mai Package นะครับผม